เราเนี่ยนะจะต้องขึ้นกำแพงมันไปให้ได้คุณ
The middle siege tower is advancing.
ผู้ชมฮะเพื่อนไปไหนวะเนี่ยขึ้นตามมาเร็วเข้ามาเพื่อนมาเราจะขึ้นไป เฮ้ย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  เอาละฮะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งนะฮะบอกเลยว่าเราเนี่ยมาเข้าสู่เกม Conqueror's Blade กันอีกแล้วแล้ววันนี้อสูรสงครามฮิมาแล้วเนี่ย ได้พร้อมเข้าสู่สนามรบกันแล้วคุณผู้ชมพร้อมหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะเอาละลุยกันเลย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นเลยนะฮะบอกก่อนเลยว่าเผื่อใครเนี่ยที่ไม่รู้จักเกม Conqueror's Blade นะถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะแอบเคยเล่นมาก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วก็ตามนะฮะเกมนี้นั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอภิมหาสงครามสุดยิ่งใหญ่อลังการนะที่เรานั้นเนี่ยจะได้รับบทเป็น นักรบสุดแกร่งที่มาพร้อมกับอาวุธคู่ใจไม่ว่าจะเป็นดาบหอกมีดปืนธนูนะฮะเรียกได้ว่าเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วแต่ความถนัดของพวกเราเลยก็ว่าได้นะฮะและเรานั้นเนี่ยจะต้องเข้าสู่สนามรบขนาดใหญ่ถ้าถามว่าใหญ่แค่ไหนเรียกได้ว่าอลังการงานสร้างตกบันไดเรียกได้ว่าอลังการงานสร้างนะพร้อมกับ unit นับพันตัวที่จะต้องเข้าไปมารุมมาตุ้มอยู่ในนั้นคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่ามันเอาเรื่องมากๆเลยเว้ยและสำหรับมือใหม่นะฮะคุณผู้ชมฮะไม่ต้องห่วงฮะว่าจะงงนะฮะให้เราเนี่ยกดไปที่ F4 จากนั้นเนี่ยเขาจะแนะนำนะฮะว่าเราเนี่ยควรจะไปที่ไหนอย่างของผมนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อกด F4 ไปปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราไปรับ quest ที่ Watchman นะฮะซึ่ง Watchman เนี่ยจะเป็น NPC ที่อยู่ในแผนที่ของเราเนี่ยแหละนะฮะและเมื่อเราไปถึงเนี่ยเขาก็จะมอบ mission หรือว่าภารกิจให้เราไปทำเพื่อเก็บเลเวลนั่นเองคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีของรางวัลให้อีกด้วยนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าที่ผมเนี่ยกลับเข้ามาเป็นอสูรสงครามอีกครั้งเนี่ยเพราะว่าตัวเกมนั้นเนี่ยได้มีอัปเดตเข้ามานะเรียกได้ว่าถึง season 4 กันแล้วนะฮะเรียกได้ว่าอัปเดตมาใหม่นะเนี่ยเป็นการอัปเดตนะฮะของอาณาจักรกรีกโบราณไบเซนเทียมนะฮะและมาพร้อมกับพลทหารที่เป็น crusader ต่างๆ นานามากมายมี unit ใหม่ต่างๆ นานาและต้องบอกเลยว่า unit ที่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเจ้ามือถังน้ำมันบาร์เซโลนาเว้ยคุณผู้ชมฮะเพราะว่าด้วยความสามารถของมันนั้นเนี่ยมันเนี่ยสามารถปาขวดน้ำมันนะฮะเพื่อทำให้ศัตรูของเรานั้นไหม้เกรียมได้เว้ยดูเห็นไหม ปาไปแล้วระเบิดบอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้ฮะผมเนี่ยจะนำเจ้า unit ตัวนี้เนี่ยไปเข้าสู่สนามรบกันคุณผู้ชมฮะพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันเลยเอาล่ะในระหว่างรอสงครามนะฮะต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเปิดให้เล่นแบบ global นะฮะเรียกได้ว่ามีผู้เล่นจากหลากหลายประเทศหลายคนเนี่ยอาจจะงงเอ๊ะทำไมมีคนชื่อจีนด้วยอะไรด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเปิดหลายประเทศแล้วเนี่ยแต่เราก็ยังมีการแปลภาษาให้เป็นภาษาไทยนะฮะให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดายนั่นเองฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะหรือว่าภาษาอื่นเนี่ย สามารถเล่นได้นะจะบอกให้เอาล่ะเดี๋ยวรอห้องแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้เข้าสู่สนามรบกันแล้วจะว่าไปเนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยเพิ่มแผนที่ใหม่เข้ามาด้วยนะฮะในส่วนของทวีปใหม่นะดูดิ โอ้โห คุณผู้ชมฮะคือ แค่ธรรมดาเนี่ยแผนที่มันก็เยอะมากอยู่แล้วนะเพิ่มเข้ามาใหม่อีกเหรอวะเนี่ยคือจริงๆเนี่ยเกมนี้ผมคิดว่ามันก็กึ่งๆ Open World เหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะด้วยการที่เราเนี่ยสามารถนำขบวนออกไปเพื่อปราบศัตรูนะฮะที่เป็น NPC เนี่ยหรือว่าเป็น AI เนี่ยนะด้านนอกเมืองได้นะเก็บเสบียงอะไรพวกนี้เข้ามาเพื่ออัปเกรดนะฮะกองทหารของเราอะไรแบบนี้นะฮะซึ่ง แต่จริงๆเนี่ยผมว่าหลักๆเนี่ยคือการต่อสู้รบกับศัตรูไว้และในอีก7วิข้างหน้าฮะเราจะได้เข้าสู่สนามรบกันแล้ว เอาละตอนนี้เราอยู่กันที่ป้อมหญิงใจแนวหน้าใช่ภารกิจของพวกเรานั้นคือการปกป้องป้อมปราการแห่งนี้จากพวกศัตรูที่จะมารุกรานพวกเราเข้าใจไหมพลทหารปลาเพลิงนี่หว่าเอาล่ะคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่านี่คือการต่อสู้แบบ8 ต่อ 8นะฮะเดี๋ยวผมขอลงม้าก่อนนะ บอกเลยเราต้องวิ่งไปกับพลทหารของเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะ เราเนี่ยตั้งรับป้อมปราการแห่งนี้ไหวหรือไม่เอาละพลทหารข้ามา
The enemy battering ram is preparing to advance.
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยศัตรูของเรานั้นเนี่ยโอ้ย บังอาจยิ่งนักเขาเนี่ยพยายามนะฮะเข็นรถทลายกำแพงนะฮะมาที่ด้านหน้าบอกเลยว่าเราเนี่ยอุ๊ย แกบุกเข้ามาได้ไง ออกไปอุ๊ยคุณผู้ชมฮะมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วนี่แน่ ลงไป ลงไปอย่าขึ้นมาตีแน่คุณผู้ชมฮะเฮ้ยมันแอบมาวางบันไดได้ไงวะเนี่ยบุกมาแล้วคุณผู้ ชมฮะ
Enemy battering ram is advancing.
มันถึงแล้วเดี๋ยวเราเอาพลทหารของเรามาไว้ตรงนี้ก่อนเอ้ยนี่เอาล่ะมายืนตรงนี้ นี่ฮะผมเนี่ยส่งลูกสมุนของผมมาแล้วเรียกได้ว่าเป็นพลสำหรับปาระเบิดไฟนะฮะนี่ประตูแตกแล้วประตูแตกแล้วบอกเลย ว่าเข้ามานี่ผมเนี่ย
Our gate has been destroyed.
เขวี้ยงไฟใส่เลยมาไหนยิงเข้ามาบุกเข้ามา ระหว่างนี้ยิงดีกว่า วิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งดุกดิกดุกดิกเลยนะวิ่งดุกดิกดุกดิกเลยนะเปี้ยงเข้าไปเอาดิเอานี่ reload กระสุนแป๊บ เขาหนีเปลี่ยนกองทหารไว้คุณผู้ชมฮะระหว่างนี้เดี๋ยวเพื่อนเราทำอะไรเนี่ย ทำการป้องกันด้านหน้าอย่างดีด้านซ้ายมีใครบุกไหมเนี่ยดูซิมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วคุณผู้ชมฮะมันมาแล้วอย่าขึ้นมายืนอยู่ยืนอยู่ออกไป no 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 ยืนเฝ้าไว้ คุณผู้ชมฮะเราต้องคอยยืนดูไว้เดี๋ยวมันเนี่ยแอบเอาบันไดมาต่อมาซ่อนนะเฮ้ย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 
Capture the point.
อยากเข้ามา อุ้ยคุณผู้ชมเยอะมากเยอะมากจังหวะนี้หนีก่อนหนีก่อนเพื่อนมาเร็วคุณผู้ชมฮะไอ้พวกนี้มันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว
The enemy captured the point.
ออกไป ออกไป มันบุกขึ้นมาแล้วอย่าให้มันบุกขึ้นมาได้อย่าให้มันบุกขึ้นมาได้เอาละเคลียร์อย่างแรกเลยเราต้องถีบบันไดลงไปก่อนนะหลังจากเคลียร์กองทหารของพวกมันไป อันตรายมากๆเผลอเป็นไม่ได้พวกนี้นี่มันแอบเอาบันไดเนี่ยมาตั้งชิดกำแพงของเราตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยนี่เอาลงไปให้หมดภารกิจของเราก็คือนะฮะการป้องกันนะฮะป้อมปราการแห่งนี้เนี่ยให้ได้ในระยะเวลาอีก3นาทีกว่าเท่านั้นคุณผู้ชมฮะแค่3นาทีถ้าพวกเขาเนี่ยบุกเข้ามาไม่ได้แล้วก็ชัยชนะจะต้องตกเป็นของเราอย่างแน่นอนเอาละไหนวะมันไม่เห็นบุกเข้ามาเลยอะ หรือว่าเขายอมพ่ายแพ้ไปแล้ว ผมว่านะเว้ยมายืนกองแบบนี้ <laughs> บอกเลยว่ายืนเผลอๆแบบนี้เสร็จพี่แน่นอนแล้วนี่ปาระเบิดปาระเบิดลงไปนั่นแหละ ปาติดกำแพงถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมานี่ถอยมานี่เอาละลงไปตรงนี้ลงไปตรงนี้ เฮ้ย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 มันเทียบกำแพงมันเทียบบันไดมันเทียบบันไดและแอบยิงเหรอฮะ ไม่ให้ขึ้นบอกเลยว่าไม่ให้ขึ้นลงไปเดี๋ยวนี้ ถีบออกไปถีบออกไป มันจะสักเท่าไหร่กันเจียววะเฮ้ยเอาละเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเขาวางกองทัพไว้ตรงนั้น เสร็จข้าละเป้ยตู้ม <laughs> หายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนบุกแล้วโดนบุกแล้วบุกเข้ามาแบบนี้โจมตี ปาระเบิดไฟเข้าไปศัตรูบุกยึดเข้ามาแล้วคุณผู้ชมฮะมันบุกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยมันบุกเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะแล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมดวะเฮ้ยทำไมปล่อยให้พวกมันยึดเข้ามาได้เนี่ย แบบนี้ได้ไงแล้วรอบมาด้านหลังรอบมาด้านหลังเหรอมาได้ไงมาได้ไงฮะเอาละมานี่มานี่จับอุ้มจับอุ้มมาโอ้ย นี่ไงเฮ้ยอยู่กลางดงศัตรูไปแก ฟาดเข้าไป ไปไหนวะไปไหนแล้วหายไปแล้วฟาดทหารมันก่อนคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้พลทหารของเราเนี่ยหน้าตายเกลี้ยงแล้วระหว่างนี้เราต้องป้องกันจุด A ให้ได้คุณผู้ชมฮะอีกแค่2นาทีอีกแค่2นาทีไล่พวกมันออกไปนั่นแหละดิเอาละผมเนี่ยไปเรียกกองทหารเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่ง เอาละม้าสีหมอกของข้า คุณผู้ชมฮะการขึ้นม้าเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยเดินทางได้เร็วยิ่งขึ้นนะฉะนั้นอย่าลืมใช้มันนะฮะเอาละฮะมาตอนนี้เนี่ยพลทหารของเราเอาเป็นพลปืนมาดีกว่าคุณผู้ชมฮะถ้าสมมุติเรามีพลปืนเนี่ยเราก็น่าจะสามารถช่วยในการยิงศัตรูที่มันบุกเข้ามาได้นะครับผมหวังว่ามันจะมีคนที่แบบว่าเอา unit ในการป้องกันมาเยอะอยู่นะเอากองพลปืนของเราเนี่ยไว้ตรงนี้ผมบอกเลยว่าไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามบุกเข้ามาไม่ได้อย่างแน่นอนมาอย่างวะมาแล้วมาแล้วเอาล่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ถอยมาก่อนถอยมาก่อนใครมันยิงกระสุนไฟมาวะ มองหาก่อนมองหาก่อนนั่นเปล่าเฮ้ยตอนนี้จุด A เราโดนยึดแล้วไม่ บ้านะ บ้านะ เราโดนยึดจุด A คุณผู้ชมฮะฉะนั้นนะฮะเราต้องถอยออกมาเราต้องเอาพลทหารของเราถอยออกมาคุณผู้ชมฮะเอ้ยพลทหารเราฆ่าได้เฉยเลยถือว่าทำได้ดีเอาละยิงต้านมันไว้ยิงต้านมันไว้ยังไงอะเฮ้ยมานี่ฮะเอ้ยเพื่อราษฎรเอาละมาบุกช่วยถอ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 ยเอาละพลทหารของเรานะฮะยืนยิงปืนเรียกได้ว่าเป็นปืนยาวเนี่ยแนวหลังเพื่อยิงเจาะเกาะศัตรูของเราฟาดมันให้ร่วงหมดยังอย่าบุกเข้ามาเอาละเฮ้ยเดี๋ยวนะจุด B ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนวะ อุ้ยนู่นนู่นเราต้องไปกันที่จุด B คุณผู้ชมฮะ บอกเลยว่าจุด B กำลังโดนยึดอยู่เราจะยอมไม่ได้เอาละพลทหารมาเร็วตอนนี้จุด B ของเรากำลังโดนยึดโอ้โหมันมานี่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  เอาละ บุกทะลวงมัน มาแล้วคุณผู้ชมฮะมาแล้วมาแล้ว นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเอายังไงขวางเหรอขวางกระโดดทลายกำแพงมาดิ เอาจับอุ้มนะจับอุ้มแล้วเหวี่ยงลงแล้วถอยออกมาเฮ้ยทลายกำแพงให้แล้วก็สู้มันดิเพื่อนสู้มันดิสู้มันดิสู้มันเร็วบอกเลยถ้าบุกมาแนวหน้าขนาดนี้เพื่อนจะไม่สู้ก็ไม่ใช่คนแล้วมา มาเลยอย่าให้พวกมันบุกได้ฆ่าทหารมันให้หมดฆ่าทหารมันให้เกลี้ยงนี่ไงทำลายทหารราบของศัตรูไป60คนแล้วผมอะฆ่าไปอีกหนึ่งคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าความโหดของผมนั้นเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆอสูรสงครามนะอยู่นี่แล้วอุ้ย บ้านะ นั่นแน่ นั่นแน่เฮ้ยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนอุ้ยอุ้ยฐานมันเยอะถอยก่อนถอยก่อนคุณผู้ชมถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอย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 เดี๋ยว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 ถอยกลับมามันกำลังบุกยึดมันกำลังบุกยึดจุดหลักมันกำลังบุกยึดจุดหลักตอนนี้เวลาเหลือแค่4 วิเท่านั้นคุณผู้ชมมาเราป้องกันได้ไป นี่กันทลายมันได้เต้นซากอย่า Victory ชัยชนะตกอยู่ฝั่งของอสูรสงครามฮิมาแล้ว เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่8-8บอกเลยว่ารอบนี้ 15-15 unit นับพันเนี่ยจะได้หวดกันอย่างแน่นอนคุณผู้ชมพร้อมนะ มาณเมืองยูเย่เราจะต้องยึดปราสาทแห่งนี้ให้จงได้ไหนดูสิ กำแพงเมืองสุดยิ่งใหญ่อลังการอย่างนั้นเหรอ ฮะเราเนี่ยจะเคลื่อนไหวหอคอยบุกยึดเพื่อทำการประชิดกำแพงเมืองของพวกมัน และทำการยึดเมืองของพวกมันให้จงได้เข้าใจไหมเอาละก่อนอื่นเลยขอลงม้าก่อนข้าคิดว่าปืนใหญ่อันนี้น่าจะช่วยเราได้ สังเกตครับเราเนี่ยควรจะเน้นไปการโจมตีนะฮะใส่ปืนใหญ่ของพวกเขานะฮะเพื่อที่เขานั้นเนี่ยจะได้ไม่สามารถยิงต่อต้านพวกเราได้เปียว
Our battering ram is preparing to advance.
โคตรไกล เลยคุณผู้ชมฮะอาจจะต้องยกสูงกว่านี้ประมาณนี้ประมาณนี้ดีไหม เปียว เลยเหรอวะประมาณนี้ได้ไหมเปี้ยงเขาให้
Is advancing.
โอ้โห ความแม่นยำคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าผมเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อุ้ยเฉียดหัวไปหน่อยนึง อีกนัดหนึ่ง เอาให้ ทำไมรอบนี้เลยวะอาจจะต้องลงต่ำมาหน่อยเอาละผมกะได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวเกือบไหม้สวนไปดิ ไม่โดนผมว่าคราวนี้เนี่ยผมต้องหลบแล้วว่ากันไหมผมต้องหลบแล้วผมว่าผมต้องหลบแล้ว โดนปะวะเฮ้ยไม่โดนไม่โดนคุณผู้ชมฮะผมบอกเลยว่ารอบนี้เอาคืนคุณผู้ชมฮะเต็มๆแน่นอนก่อนที่มันเนี่ยจะยิงนะฮะเรียกว่าหอคอยเคลื่อนไหวของเราเนี่ย แต่ <laughs> ทำไมไม่แม่นเลยวะเนี่ย เอาละตอนนี้หอคอยบุกยึดของเรากำลังจะประจับประจบ แตกต่อหน้าต่อตาให้ตายเซ่ผมว่านะเราต้องยิงปืนใหญ่มันให้ร่วงก่อนเว้ย ไม่โดนได้ไงวะ มันเบี้ยวจากอะไรวะเนี่ยอีกทีนึงไปเต็มๆแบบนี้
Right siege tower has reached the wall.
เรียบร้อยเอาละตอนนี้หอคอยบุกยึดเนี่ย ได้ประชิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมฮะเอาละมานี่เรียกม้าศึกแล้วหอคอยบุกยึดประชิดแล้วนะคุณผู้ชมฮะอุ๊ยบันไดก็พลาดแล้วตอนนี้เนี่ยเหมือนว่า เพื่อนของเราเนี่ยบุก
The left siege tower has reached the wall.
ยึดขึ้นไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมฮะเอาไงดีเราจะปีนขึ้นไปแบบหน้าด้านๆเลยดีไหมผมว่านะมันก็น่าสนใจนะเว้ยเอาละมาเราเนี่ยนะจะต้องขึ้นกำแพงมันไปให้ได้คุณ
The middle siege tower is advancing.
ผู้ชมฮะเพื่อนไปไหนวะเนี่ยขึ้นตามมาเร็วเข้ามาเพื่อนมาเราจะขึ้นไป เฮ้ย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 อย่าถีบมันถีบล่วงมันถีบล่วงเลยคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนแล้วทำไมเราถึงไม่ขึ้นหอคอยอันนี้วะไหนๆมันก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยบุกยึดหอคอยอันนี้ดีกว่า ไหนเฮ้ยมันมีพลทหารมา ป้องกันเหรอ
The enemy captured the point.
เอาล่ะข้ามาแล้ว มาเลยฟาบเขาให้ไปไหนไปไหนไปไหน มันอุ้ยอุ้ยอุ้ยพลทหารมันเยอะมากถอยก่อนถอยก่อนอันตรายคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าไปแบบนี้ตายอย่างเขียดแน่นอนเฮ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะศัตรูมันร่วงมาแบบนี้ ฟาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร่วงมาแบบนี้เสร็จพี่นะน้องนะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะไล่ฟันมันไล่ฟันมันเอาล่ะม้าศึกออกมา อย่าให้มันรอดไปได้อย่าให้มันรอดไปได้ ไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้ายจะไปไหนจะไปไหน มานี่มาให้พี่ฟาดซะหน่อยดีเอาค้อนไปกินเอาค้อนไปกินมันหนีมันหนีเอาละร่วงแบบนี้ร่วงแบบนี้ มันไม่โดนสักทีวะ อ้าว อะไรวะเนี่ยไล่มาตั้งนานเอาละตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเราเนี่ยจะบุกยึดนะฮะตรงกลางเมืองได้แล้วนี่เราส่งรถปะทุ รถทะลุรถอะไรสักอย่างเนี่ยรถกระทุ้งประตูเมืองไว้คุณผู้ชมฮะบอกเลยว่าเมื่อเรากระทุ้งแตกมันถึงเวลาของพวกข้าแล้วบุกไป เข้าไปเลยเหลืออีก4 นาทีโอ้โห ยืนเป็นดงเลยเอาไงดีวะเนี่ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมา วิ่งฝ่ามาแบบนี้วิ่งมาคนเดียวแบบนี้โดนนะโดนนะตามมันพวกตามมันอุ้ยอุ้ยเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะถอยก่อนถอยก่อนอันตรายโอ้อ้อมหลังมันอ้อมหลังอุ้ยตกนะอันตรายมากๆคุณผู้ชมฮะเอาไงดีวะเนี่ยเอาละกองทัพของข้า เอาไงดี เดี๋ยวเราเนี่ยจะบุกตรงนี้แหละเอามันตรงนี้แหละมาเลยตรงนี้แหละเฮ้ยโอ้นี่ศัตรูอยู่นี่เอาตายโดน ตายเฉยเลยคุณผู้ชมฮะ ไอ้ตายสิอะไรวะเนี่ย เอาละมือเพลิงของเรามาแล้วคุณผู้ชมฮะโอ้โหโอ้โหพลหอกมันรอเคลี้ยงอยู่ข้างบนเลยโอ้โหซ้ายขวาหน้าหลังเลยบุกไงดีวะเนี่ยฮะเหลืออีก3 นาทีทางนี้น่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเว้ยคุณผู้ชมนี่พอเพื่อนเราเนี่ยมีการยิงธนูซ้อนนะฮะส่วนเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเห็นใครไต่กำแพงไหมเดี๋ยวมันร่วงมาเดี๋ยวมันร่วงมาแน่ๆคุณผู้ชม ไหนเอาละมีคนร่วงลงมาอ่ะเลย จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนมานี่ฟาดให้มานี่มานี่จะหนีไปไหนเรียบร้อย <laughs> เมื่อเราทำลายได้ฮะเราต้องรีบบุกขึ้นมาเอาละพลทหารของเราเอามายืนตรงนี้นี่ฮะผมสั่งยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะสั่งระดมปลาไปตรงนู้นตรงนั้นแหละ เอาละโจมตี เคลื่องไปเอาให้ไหม้เกรียมไปเลยนี่ผมบอกเลยว่ากระจุยกระจุยไม่มีทางต่อต้านได้เจอศัตรู เจอศัตรูเจอศัตรูฟาดไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ว หนีไปแล้วหนีไปแล้วเหรอหนีเหรอ ถ้าหนีลูกน้องแกตายหนีลูกน้องแกตายเอาละมันหนีลงไปแล้วคุณผู้ชมฮะมันหนีลงไปแล้วมันหนีเร็วมากไอ้พวกนี้มันหนีเร็วเหลือเกินเอาละเราจะเคลี้ยงนะฮะเราจะเคลี้ยงระเบิดลงไปด้านล่างเว้ย เคลี้ยงไปเอาเฮ้ยเขวี้ยงโดน <laughs> เคลี้ยงติดเคลี้ยงติดเราเนี่ยต้องเล็งให้ดีคุณผู้ชมฮะเราเคลี้ยงมัวซัวไม่ได้นะเคลี้ยงติดนะเว้ยเอาละมา ตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันเอาละมาไอ้นี่มันบุกเข้ามาคุณผู้ชมฮะมันบุกเข้ามาทำลายกองทหารของเราอย่าให้มันรอดอย่าให้มันรอด บุกเข้ามาแบบนี้บุกเข้ามาแบบนี้เอาบุกเข้ามากลางดงแบบนี้ตายแน่เอาจับอุตส่าห์อุ้มมันได้แล้วเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาโอ้ เราตายเร็วมากเลยอะคุณผู้ชมฮะ เพื่อนมันเยอะมากอะมันมายังไงวะเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยเราเตรียมความพร้อมนะฮะเพื่อจะบุกจุด C เว้ยอีก100 กว่าเมตรด้านหน้านั่นเราจะต้องบุกยึดให้จงได้ฮะเอาละโถมเข้าไป เอาละด้านหน้านั่นจุด C อยู่ข้างหน้านี่เอาละกองทัพของข้าตั้งพลรับตรงนี้เอาเป็นแนวนี้แล้วก็วางอยู่ตรงนี้เลยโจมตีพุ่งไปด้านหน้าไปแล้วลุย ไม่ยังไงมาเนี่ยอย่าขวางกู การที่มันมีโล่เนี่ยมันกันเละเทะมากนี่กระโดดทุบไปหนึ่งทีถอยหลังก่อนเอาปลูกเข้ามาแบบนี้อุ้ยอุ้ย เจอมันกระโดดทับเจอมันกระโดดทับเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหทำไม เพื่อนเราเพื่อนบุกดิเพื่อน คุณผู้ชมฮะเพื่อนถอยหมดเลยเมื่อกี้ดีนะเนี่ยที่ผมถอยนะถ้าผมไปยืนมั่วซั่วเมื่อกี้น่าจะตายแล้วเอาละหลบหลังโล่ของเพื่อนดีกว่านะฮะเพื่อความปลอดภัยนะระหว่างนี้ฮิวเลือดตัวเองสักหน่อยนะเมื่อกี้โดนมาหนักหน่วงอยู่เหมือนกันเอาไงดีอุ้ยไอตัวนั้นมันบุกเดี่ยวเข้ามาเราต้องจัดการมันสักหน่อยแล้วต้องจัดการมันสักหน่อยแล้ว มาแล้วมาแล้วกระทืบลงไปกระทืบลงไปไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วฮะ โจมตีพลทหารของพวกมันนี่แหละ เอาถ้าพลทหารมันหมดเนี่ยกองกำลังของมันเนี่ยก็จะน้อยลงไปฮะคุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเราเว้ยเราเนี่ยน่าจะชนะได้ง่ายขึ้นเอาละเรียบร้อยร่วงไปอีกหนึ่งเอาละบุกโจมตีพวกมันอุ้ยเรายึดจุด C ได้แล้วคุณผู้ชมฮะถ้าเรายึดจุดนี้ได้เนี่ยชัยชนะตกเป็นของเราอย่างแน่นอนบอกเลยว่าแค่ป้องกันไม่ให้พวกมันเข้ามาได้ เราก็จะเป็นฝ่ายชนะเอาละรอ เอาละมันบุกเข้ามาแล้วบุกเข้ามาเอาจับอุ้มจับอุ้มไม่ได้ฮะ เอื้อโอ้โห ฟาดปิวหมดเลย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราต้องยึดจุดนี้ให้ได้และเราจะเป็นฝ่ายชนะอย่าให้พวกมันเข้ามาเอาละเฮ้ยเพื่อเราอุ้มมาเพื่อเราอุ้มมาเอาละกระทืบมันกระทืบมันนั่นแหละดีเรียบร้อยตายหนึ่งบอกเลยว่าแกรออีกนานเลยอุ้ยมันมีตัวเคลี้ยงระเบิดไฟมาฮะระวังด้วยชัยชนะตกเป็นของข้าอย่างแน่นอนเอาละตอนนี้เรายึดครองได้แล้วนะฮะยังเหลืออีกจุดนึงเหรออีก90 เมตรนะถ้าเรายึดตรงนั้นได้เนี่ยชัยชนะตกเป็นของเราอย่างแน่นอนฮะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะถ้าเรายึดจุดนี้ได้เนี่ยชัยชนะตกเป็นของเราอย่างแน่นอนเชื่อผมสิวิ่งมาอะเดฟมันจะเฉียวโฉบโฉบโฉบ โฉบแล้วถอยฮะคุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าเขาตั้งรับอย่างแน่นหนามากๆเลยเนี่ยแน่จริงก็เข้ามา1-1กับข้าโอ้ยยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยโอ้ยหมาแตกหมาตายคุณผู้ชมฮะหมาตายแล้วดูธนูปักเข้าไปกลางกระบาลเลยเมื่อกี้หลบก่อนหลบก่อนหูยอันตรายมากๆครับไปยืนล้ำๆนี่นักธนูเขายิงแม่นเหมือนกันนะเนี่ยผมบอกเลยว่าพวกแกเสร็จแน่นี่ ตั้งเครื่องแล้วบอกเลยว่ารอแป๊บมาแล้วคุณผู้ชมฮะบริต้าของเรานะเมื่อกี้ใครยิงพี่ด้านบนนู้นใช่ไหมเมื่อกี้ด้านบนนู้นยิงงั้นเหรอเอากระสุนไฟไปกินโอ้ย ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดมากๆชาร์จกระสุนใหม่เรียบร้อย ยิงซ้ำอีกดอกหนึ่งเข้าไป เปี้ยงเขาให้อุ้ยเดี๋ยวเหมือนโดนโจมตีนะเมื่อกี้ โจมตี เปรี้ยงเขาให้ผมบอกเลยว่าเราเนี่ยเน้นโจมตีระยะไกลสนับสนุนเพื่อนไปก่อนนะฮะแล้วเมื่อเพื่อนบุกเนี่ยเราค่อยบุกตามเข้าไปแล้วกัน ยิงเข้าไปตรงนั้นแหละเต็มเต็มอิ่มอิ่มเฮ้ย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 บุกเข้ามาว่ะบุกเข้ามาแบบนี้บุกเข้ามาแบบนี้ บุกเข้ามาแบบนี้หาเรื่องตายซะแล้วหาเรื่องตายซะแล้ว หาเรื่องตายเหรอ บุกเข้ามาแบบนี้ จะหนีไปไหน คุณผู้ชมฮะมันหนีเว้ยผมบอกเลยว่าไอ้นี่ไม่รอดแน่มา1-1กับพี่ไหม มาดิเอาไงฮะเอาไงงัดเข้าไปหนึ่งที เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายมันจะ อีกทีเดียว อีกทีอีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียวไม่ อีกทีเดียวมาดิเรียบร้อย เอาละเก็บไปหนึ่งคุณผู้ชมฮะ เฮ้ย เรากำลังจะยึดได้อีก8วิอีก8วิจะหมดเวลาแล้วอีก8วิ นี่ไงยิงเข้าไปก่อนอุ้ย มันพังที่ไม่ เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Conqueror's Blade นะฮะสำหรับใครนี่ที่ชอบนะฮะแนวอสูรสงครามหรือว่าอยากจะเข้าร่วมสงครามที่อลังการงานสร้างแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าไปโหลดมาเล่นได้เลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์บาร์ด้านล่างนะเรียกว่าเล่นฟรีนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำ Code สำหรับมือใหม่เนี่ย SEA0026 เนี่ยไปใส่ด้วยเราจะได้รับไอเทมเริ่มต้นนะฮะสามารถไปรับกันได้นะและสำหรับในวันนี้นะฮะผมนั้นเนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า